กินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ แถวบ้านเนาะ ก๋วยเตี๋ยวอาหารมื้อเที่ยงนะคะ นี่ พอดีพี่ตีมาส่งกล้วยที่ตลาดตรงนี้นะคะ อยู่ใกล้ๆ เนาะ ตัวเองมองเห็นก๋วยเตี๋ยวแล้วแบบน่าทานอ่ะ เนี่ยเป็นหมู อาหารมื้อเที่ยง มากินด้วยกันนะคะ มีคนถามนะคะว่าคลิปที่เราลงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นนะคะ ช่องทางไหนก็ตามเนาะ พี่ตีแนะนำให้ลงนะคะ วันหนึ่งนะคะ ไม่น้อยกว่า 2 ถึง 3 คลิปจะดีนะคะ เพราะว่าเหมือนแบบยิ่งช่วงแรกๆ เนี่ย มันช่วยเปิดการมองเห็นให้กับตัวเองด้วยนะคะ ชอบออก